ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้อาตมาก็มี โครงการดีๆนะที่จะนำมา บอกกล่าวกับญาติโยมทุกท่านให้รับทราบ ก็คือโครงการปันน้ำใจ "เติมสุข" ก็คือการแจก ชุดนักเรียน ให้กับ ครอบครัว ที่ มีรายได้น้อย นะที่ผู้ปกครองยากจน นะโดยจะแจกทั้งหมด 80 คนด้วยกัน จำนวน 15 โรงเรียน นะซึ่งอาตมาก็คิดว่า นะการแจกชุดนักเรียนนี้ น่าจะช่วย บรรเทา ค่าครองชีพของครอบครัวที่ยากไร้ได้ นะจะได้ ไม่ต้องเดือดร้อน ในช่วงเปิดเทอม บางครอบครัวต้องไปกู้หนี้ยืมสิน นะในวันเปิดภาคเรียน นั้นการ แจกชุดนักเรียนครั้งนี้ นะก็จะช่วยครอบครัว ผู้ปกครองที่มีรายได้น้อย และอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะทำให้นักเรียน ยากจนเหล่านี้ หรือว่านักเรียนที่อยู่ในครอบครัวผู้ยากไร้ นะครอบครัวผู้มีรายได้น้อยนั้น จะได้ชุดนักเรียนใหม่ๆนะใส่ไปในวันเปิดเทอม นะก็จะเกิดแรงจูงใจในการศึกษา นะได้ชุดใหม่ๆไปเรียนวันแรก มันก็เกิดความภูมิใจ นั้นก็เลยมาทำโครงการนี้ นั้นก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน นะท่านใด มีความประสงค์ อยากจะร่วมกิจกรรมร่วมบุญ นะก็สามารถที่จะแจ้งความประสงค์ได้ นะเป็นการช่วยเหลือเติมสุข ให้กับเด็ก นะเติมรอยยิ้มในวันเปิดเทอม นะให้กับนักเรียน ที่ผู้ปกครองมีรายได้น้อย นะจะได้รับโอกาสนี้ นะจะได้นำเงินส่วนนี้ที่จะต้องไปซื้อ ชุดเครื่องแบบนักเรียนนั้น นำไปใช้จ่ายในครอบครัวอย่างอื่นน่าจะสามารถที่จะบรรเทาความเดือดร้อนได้ นั้นวันนี้ก็ขอเจริญพร ทุกท่านทุกคน